ค่ะเพื่อนๆ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าค่ะ มื้อนี้ยายสังสิตำปลาแดกค่ะ เพื่อน ปลาแดกปลาสะแงงเนาะค่ะ นี่นะคะ กำลังคั่วหอม คั่วตะไคร้ สิเฮ็ดแจ่วปลาแดกค่ะมื้อนี้ กินกับนึ่งปลานี่แหละค่ะ เห็นบ่คะ ยายสังนึ่งสุกแล้วค่ะ นึ่งปลาขาวค่ะมื้อนี้ นึ่งปลาขาวน้อยเนาะ แต่ก็แซ่บคือกันค่ะ เด้อค่ะเด้อ รอกินตำปลาแดกกับนึ่งปลากับยายสังค่ะ กำลังคั่วนะคะ คั่วตะไคร้ คั่วหอมใส่ค่ะ ตำใส่กันกับปลาแดกนี่นะคะเพื่อนๆ อ่า รอนะคะทุกคน เดี๋ยวยายสังไปตำปลาแดกก่อนจ้ะ ใส่พริกเลยค่ะ โอ้ โอ้ ขาดไม่ได้ต้องข้าวคั่วเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว น้ำตาลทรายค่ะ ใส่เครื่องเยอะๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ ตำแจ่วบองของเรา จ้ำค่ะ จ้ำ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจนะคะเพื่อน บ๊ายบาย